น้ำมันเครื่องไม่ไอครับคันนี้น้ำมันเครื่องไม่ไอสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะครับคันนี้ก็ผมเป็นรถราคาหลักหมื่นนะครับผมเป็นมิตซูบิชิ สตราด้านะครับจดทะเบียนปี สี่แปด เป็นแคปราคาหลักหมื่น รถพร้อมใช้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้สบายพวงมาลัยแอร์เย็นนะครับใครที่จะมาดูรถก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับให้โทรมาก่อนรถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครผมรีวิวอยู่หลายเต็นท์นะครับให้โทรมาก่อนนะครับเผื่อ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ดูคันไหนมาดูจากเต็นท์ไหนมาให้โทรมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจกันหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับมิตซูบิชิ สตราด้าคันนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับสีเดิมนะครับสีสวยจากโรงงานสีเดิมๆนะครับคันนี้อาจจะมีริ้วรอยมั่งนะครับขายอยู่ในราคาหลักหมื่นได้เป็นแคปด้วยพี่น้องเอ๋ยนะครับ เป็นแคปราคาหลักหมื่นจดทะเบียนปีสี่แปดนะครับสีสวยไฟตาเดิมนะครับเอาเร็วๆเลยฝนมาแล้วนะครับนี่ไฟตาเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวไฟเลี้ยวเดิมๆนะครับกระจังหน้าเดิมป้ายทะเบียนพาสป้ายทะเบียนบอยไม้สอฤษีสองแปดสามสี่ กาฬสินธุ์นะครับแต่รถจอดอยู่ที่สกลนครเด้อนะครับ ริ้วรอยมีบ้างครับพี่ นะครับมีริ้วรอยมีตำหนิมั่งนิดหน่อยรอยขูดขีดนะครับ แต่โอเคอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับริ้วรอย นะครับ ล้อเป็นล้อขอบกระทะนะครับขอบสิบ อ่าขอบสิบห้านะครับนี่ อ่าล้อขอบสิบห้านะครับยางดี นะครับวิ่งกันยาวๆรถเจ้าของเดิมใช้งานอยู่เป็นรถบ้านเด้อนะครับรถบ้านเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ ป้ายภาษีปีหกแปดใช้กันยาวๆถึงปีหน้าเลยนะครับมกรา กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับสวยงามนะครับนี่รถเดิมๆบางๆ อ่ารถนะครับนี่ เป็นแคปนะครับ กระจกเป็นมือหมุนนะครับนี่กระจกมือหมุนนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่น ถ้วนนะครับคันนี้ แปดหมื่น ถ้วนได้เป็นแคป มิซูสตราด้าคันนี้นะครับนี่ นะครับ ด้านหลังกว้างขวางสะอาดสะอ้านดีนะครับนี่เจ้าของเดิมใช้งานอยู่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยมั่งนะครับเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ นะครับรถสวยๆนะครับนี่ นะครับ อ่าอยู่ที่ลำดับที่ห้านะครับเจ้าของนะครับอยู่ที่ลำดับที่ห้า นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้า สี่แปดนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ อ่านะครับเล่มพร้อมโอน แปดหมื่น บาทนะครับ แปดหมื่น บาท นะครับได้แคป เป็นมิตซูสตราด้าคันนี้นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับวิ่งทางไกลสบายนะครับนี่ ด้านหลังก็มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับมี roll bar เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ มี roll bar เหล็กตรงนี้ด้วยนะครับ ชัดซีสวยๆนะครับชัดซีเดิมๆนะครับไม่เว้าไม่แหว่งไม่ผุนะครับ รถสวยนะครับนี่พร้อมใช้งาน ไฟท้ายทั้งสองด้านดีครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ อ่าสวยงาม อ่าจะมีร่องรอยมั่งนิดหน่อยนะครับ ใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ มิซูสตราด้าคันนี้ได้พี่น้องเอ๋ยนะครับแปดหมื่นบาทถ้วนนะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอวานอนนะครับจังหวัดสกลนครนะครับใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างก็มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ โช้คดีแหนบดีนะครับนี่ นะครับ โอเคครับช่วงล่างไม่ผุนะครับ อ่ากระบะไม่ผุ ชัดซีสวยนะครับ สวยงามนะครับคันนี้พร้อมใช้งาน แปดหมื่น บาทถ้วน นะครับขายเงินสดจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ นะครับผ่อนถูกๆนะครับ คันนี้ดาวประมาณสักสองหมื่นนะครับดาวสองหมื่นเออ ผ่อนเดือนละ ประมาณ สองพัน ต้นๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะประมาณนี้แหละครับ กระจกมือหมุนนะครับนี่ขึ้นง่ายลงง่ายสบายประตูไม่ช้ำนะครับนี่ นะครับประตูสวยๆประตูไม่ช้ำเลยนะครับ เพจจากโรงงานอยู่ครบนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูเลขไมล์กับฟังเสียงเครื่องยนต์กันเดี๋ยวฝนมานะครับ รวดเร็วเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโลเด้อ สองแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโลนะครับพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed เกียร์เข้าง่ายนะครับ เบรกมือใช้ได้ นะครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงใช้ได้อยู่ เอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ อ่าทีเดียวติดครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ม่านวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ อ่าส่วนแอร์ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สามนะครับ อ่าแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น ส่วนระบบไฟนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมด นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับว่าเป็นยังไงครับห้องเครื่องของ สตราด้า คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซล นะครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับนี่พวกนี้แผ่นกันความร้อนเนี่ยเดิมๆนะครับ อ่ารถไม่เคยชนหนักเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้ไม่เคยชนหนักหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับอาจจะมีชนเบามามั่งเฉียวชนขูดขีดนั่นนิดหน่อย แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับนี่แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงอยู่ คานหน้าเดิมนะครับนี่สังเกตได้คานหน้าเดิมนะครับ พวกนี้เดิมๆหมดเลยนะครับ อ่ะ ดูน้ำมันเครื่องกันหน่อยนะครับ ของมิตซูเปิดตรงไหนพอเห็นแล้ว นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอครับคันนี้น้ำมันเครื่องไม่ไอ เครื่องดีนะครับนี่ เอ่อเครื่องไม่ไอ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้ โอเคครับสวยครับคันนี้แจ๋วเลย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจมิตซูบิชิ สตราด้าคันนี้นะครับ อ่าคันนี้ขายอยู่ในราคา แปดหมื่น บาท แปดหมื่น บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับรถจอดอยู่อำเภอวานอนใครสนใจให้โทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้ส้มแม่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ